สวัสดีครับเล่าเป็นเรื่องในวันนี้จะคุยกันเรื่องหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้ประกาศแต่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม ก็มีหลายกระแสครับสำหรับเรื่องตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมชาติไทยที่ว่างอยู่ว่าจะเป็นใครครับที่เข้ามาสานต่องานจากอากิระนิชิโนะนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านครับมาพูดถึงโค้ชต่างชาติหนึ่งรายที่แฟนบอลหลายท่านเชียร์ให้เข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ นั่นก็คือมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือมากประสบการณ์ของทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับ ขอเริ่มเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับสมุทรปราการซิตี้ในซีซั่นนี้เมื่อช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาได้เสียผู้เล่นแกนหลักคนสำคัญที่ช่วยให้ทีมจบอันดับ 6 เมื่อปีก่อนไปหลายคนนะครับ นำโดยบาลอสทาเดลี่ครับดาวซัลโวไทยลีก 25 ประตูที่ย้ายไปสุวรรณ FC ในเคลีกครับ เออร์เนสโตภูมิภาจักรพันธ์ไพสุวรรณสองกองหลังทีมชาติไทยนะครับย้ายไปอยู่กับ BG ปทุมยูไนเต็ด กัปตันนิวพีรดลฉ่ำรัศมีครับย้ายไปอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแถมคนสุดท้ายที่ไปก่อนปิดตลาดก็คือธีรพลเยาะเย้ยนะครับอีกหนึ่งแนวรุกตัวหลักที่ย้ายไปร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแต่กับผลงาน 3 นัดแรกในศึกรีโวไทยลีกครับด้วยการคุมทีมนะครับและก็ฝีมือจากมันสมองของมาซาทาดะ อิชิอิ รวมถึงผลงานของนักเตะที่ดึงเข้ามาใหม่นะครับทั้งเอลิอันโดกอซาก้าชัยวัฒน์บุราณรายุสมพิมพ์ครับรวมถึงผู้เล่นตัวเก่าที่ยังอยู่ทั้งเจริญศักดิ์วงกรสุพนันท์บุรีรัตน์ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์และปริวัติคำไหม ทำให้ทีมเขี้ยวสมุทรครับเก็บ 7 คะแนนจาก 3 นัดมีแต้มเท่ากับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับรั้งรองจ่าฝูงจากนี้ครับเรามาดูกันว่าทำไมมาซาทาดะ อิชิอิแห่งสมุทรปราการซิตี้จึงเหมาะในการคุมทีมชาติไทยครับ ข้อแรกครับคือมีผลงานในไทยที่เข้าตานะครับสมุทรปราการซิตี้เป็นสโมสรใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานหลังจากรับสิทธิ์ต่อจากพัทยายูไนเต็ดแล้วเริ่มบริหารงานใหม่ตั้งแต่ปี 2019 นะครับภายใต้การนำของมาดามเจี๊ยบสิริมาพานิชชีวะ พร้อมกับดึงตัวมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือวัย 54 ปีเข้ามาคุมทัพและก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับประทับใจแฟนบอลไม่เพียงแค่กองเชียร์สมุทรปราการเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงแฟนบอลไทยทั่วไปอีกด้วยเนื่องด้วยจากศักยภาพผู้เล่นในทีมอาจจะไม่เทียบเท่าทีมใหญ่ที่มีเงินทุนสูงนะครับแต่ว่าพาทีมจบอันดับ 6 ได้ในปีที่ผ่านมาและยังสามารถชนะบิ๊กทีมได้อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดการท่าเรือ FC SCG เมืองทองและก็ชลบุรี FC เคยเสียท่ากับสมุทรปราการซิตี้มาแล้วครับ ข้อที่ 2 ครับทำบอลญี่ปุ่นสไตล์วิธีการเล่นวูบวาบครับโดยเฉพาะเกมโต้กลับแบบสายฟ้าฟาดต่อบอลกันไม่กี่จังหวะด้วยความเร็วถึงหน้าประตูเกม pressing ดีครับชอบเล่นบอล control นะครับรวมถึงทำงานกันแบบละเอียดยิบนะครับอย่างที่เห็นปรากฏกันในข่าวว่าอิชิอิครับมักจะใช้โดรนในการดูการเคลื่อนที่ของลูกทีมจากมุมสูงครับ ซึ่งความใส่ใจในทุกรายละเอียดนี้ยืนยันได้จากผู้เล่นของทีมสมุทรปราการซิตี้ที่บางคนยังไม่เชื่อว่ากุนซือดีกรีฝีมือระดับนี้ครับจะย้ายมาคุมทีมเขี้ยวสมุทร อีกทั้งยังเป็นการสานงานต่อในการคุมทีมแบบญี่ปุ่นสไตล์ของอากิระนิชิโนะอีกด้วยนะครับ
พยายามจัดการแต่งเข้าในสวยครับ แหวกเข้ามากึ่งยิงกึ่งผ่านเอ้าเสาสองยิงเรียบร้อยเลยครับ
ข้อที่ 3 ครับอิชิอิมีความสามารถในการดึงศักยภาพนักเตะครับผู้เล่นอย่างเจริญศักดิ์วงกร เออร์เนสโตภูมิภา จักรพันธ์ไพสุวรรณ ธีรพลเยาะเย้ยธีรดลฉ่ำรัศมี ปริวัติคำไหม ฟอร์มเด่น และเก่งขึ้นอย่างเด่นชัดในยุคของอิชิอิครับไม่เพียงแค่วิธีการและทัศนคติในการเล่นเท่านั้น เพราะสถิติก็ฟ้องอยู่ครับ โดยเฉพาะเจริญศักดิ์ที่ทำ 14 แอสซิสต์เมื่อปีก่อน ทั้งหมดพาเหรดกันเข้าไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่กันทั่วหน้าครับ ข้อที่ 4 ครับดีกรีชั้นยอดไม่เป็นรองใครครับ กุนซือมาดนิ่งรายนี้เคยพาคาชิมะแอนเลอร์ครับได้แชมป์เจลีกปี 2016 คว้ารองแชมป์สโมสรโลกในปี 2016 เช่นกันนะครับ แล้วก็ได้แชมป์เจลีกคัพในปี 2015 และแชมป์เจแปนิสซูเปอร์คัพในปี 2017 มาแล้วนะครับ อีกทั้งยังเคยได้ตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมเจลีกในปี 2016 อีกด้วย แน่นอนว่าชื่อของมาซาทาดะ อิชิอิโด่งดังไปยังระดับโลกครับจากการที่เขาคุมทีมกวางเขาเหล็กสู้กับเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2016 ได้อย่างสูสี สร้างความลำบากใจให้กับเซดีซีดานครับและก็สร้างความเหนื่อยยากให้กับคริสเตียโนโรนัลโดครับรวมถึงผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ของมาดริดได้เป็นอย่างมากครับซึ่งในเกมนั้นราชันชุดขาวครับต้องไล่ตีเสมอแชมป์เจลีกก่อนที่จะเป็นฝ่ายชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 4-2 เถลิงแชมป์สโมสรโลกแบบทุลักทุเลครับ และข้อสุดท้ายครับอิชิมีทัศนคติที่ดีและรู้จักนักเตะไทยครับอิชิเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการพัฒนาฟุตบอลไทยแม้ว่าจะไม่ได้คุมทีมชาติโดยตรงเพราะเห็นว่าสโมสรในไทยมักจะใช้กองหลังเป็นผู้เล่นต่างชาติครับโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟรวมถึงใช้กองหน้าที่เป็นชาวต่างชาติทำให้ทีมชาติไทยขาดนักเตะใน2ตำแหน่งนี้นะครับดังนั้นตลอดระยะเวลาที่คุมทีมเขี้ยวสมุทรครับเขาจึงพัฒนานักเตะไทยใน2จุดนี้โดยการใช้ผู้เล่นไทยลงสนามในตำแหน่งกองหลังครับโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและตำแหน่งกองหน้านะครับอีกทั้งตลอดประสบการณ์กว่า1ปีที่ผ่านมาอิชิแทบจะไม่เคยกลับญี่ปุ่นเลยนะครับแต่คลุกอยู่กับการทำงานทำให้รู้จักนักเตะไทยเป็นอย่างดีเพราะได้ติดตามดูฟอร์มทั้งผู้เล่นในทีมตัวเองและผู้เล่นของสโมสรอื่นๆมาโดยตลอดนะครับรู้จักฝีเท้ารู้จักสไตล์คาแรคเตอร์ของนักเตะทีมชาติไทยทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากครับในการคุมทีมชาติไทยโดยไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะรู้จักผู้เล่นไทยดีอยู่แล้วนะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่เรามองว่าทำไมอิชิอิจึงเหมาะที่จะคุมทีมชาติไทยและคุณผู้ฟังล่ะครับคิดเห็นแบบเดียวกับเราหรือเปล่าหากคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับประเด็นแบบไหนก็สามารถทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ และอย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณผู้ฟังอยากได้ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าวงการกีฬาอื่นสามารถเข้ามาอ่านได้ที่ www.playnowthailand.com นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ